ภายหลังจากศึกแดงเดือดที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดโดน “หงส์แดง” ลิเวอร์พูลไล่ยำขาดลอยศูนย์ประตูต่อห้าในค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งเกมดังกล่าวผ่านไปเพียงแค่ สิบห้า นาทีลิเวอร์พูลออกนำเร็วถึง สองประตูต่อศูนย์จากนาบีเกอิต้านาทีที่ ห้า และดิโอโกโชตานาทีที่ สิบสี่ ก่อนที่จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดแฮตทริกในนาทีที่ สามสิบแปด สี่สิบห้าบวกห้า และ ห้าสิบ การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ถือเป็นการพ่ายแพ้ในแดงเดือดที่ขาดลอยที่สุดแบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อนก็ว่าได้ แม้ต้องยอมรับว่าก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเป็นรองลิเวอร์พูลพอสมควรในด้านของผลงาน แต่หากมองที่ศักยภาพตัวนักเตะแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมาก จุดเปลี่ยนเกมนี้คงเป็นการเสียประตูเร็วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเกมรับที่สเปะสปะยืนตำแหน่งผิดกันไปหมดเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมา พร้อมคุณภาพเกมโดยรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องยอมรับว่าดูคนละชั้นกับลิเวอร์พูลเลย ซึ่งแน่นอนว่าคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต้องเป็นโอเล่กุนนาโซชากุนซือใหญ่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทั้งวางหมากก็ดูผิดพลาดไปหมด และยังเข็นนักเตะที่ไม่ฟิตเต็มร้อยลงสนาม ส่วนการแก้เกมก็ดูแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมา และผลงานของทีมที่ผ่านๆมาก็ดูไม่เป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากผลการแข่งขันและอนาคตของโซชาสิ่งที่น่าสนใจคงเป็นการแสดงออกของแฟนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสุดทนกับผลงาน เดินออกจากสนามทั้งที่เกมนั้นยังไม่จบเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นกับแฟนของปีศาจแดงมาก่อน รวมถึงปฏิกิริยาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กล้องถ่ายทอดสดจับไปเจอเซอร์อเล็กซ์ถึงกับส่ายหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น จากความพ่ายแพ้หมดสภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนที่ผ่านมานั้น แฟนบอลปีศาจแดงเกือบทุกคนต่างมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันคือ สมควรแก่เวลาของการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือใหญ่อย่างโอเล่กุนนาโซชาเสียทีแล้ว เพราะไม่ใช่เกมแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเละเทะแบบนี้ขณะที่เหล่าคนดังเป็นแฟนบอลปีศาจแดงในไทยหลายคนก็ยังมีความคิดเห็นหลังเกมแดงเดือดมากมายไม่ว่าจะเป็นลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนักเตะทีมชาติไทยโพสต์ข้อความส่วนตัวบอกว่าแฟนๆแมนยูไม่ต้องเสียใจนะครับสู้เขาไม่ได้ในทุกประการจริงๆยอมรับแล้วว่าก้าวข้ามมันไปไม่ได้มันไม่ใช่ยุคก่อนหมดยุคเซอร์อเล็กไปแล้วเกมกีฬามีแพ้มีชนะและมีช่วงเวลาของใครของมันตอนนี้ไม่ใช่ของเราแล้วครับสู้ๆครับทุกคนสักวันเราจะกลับมาก่อนอื่นเปลี่ยนโซชาก่อนเลยครับขณะที่นิกกี้ณฉัตรดารานักแสดงชื่อดังที่เดินทางไปถึงต่างประเทศโพสต์คลิประหว่างการแข่งขันศึกแดงเดือดที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางกลับกันหมดและระบายความในใจหลังเกมว่า
คือเราอะยอมรับนะว่า แมนยูกากและลิเวอร์พูลเก่ง ขอบคุณลิเวอร์พูลมากอันนี้คือแฟนแมนยูขอบคุณซาร่าด้วยใจจริง ว่าถ้ามึงทำให้โอเล่ออกได้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากไม่เป็นไรซาร่าจะยิงกี่ลูกเร็ว ขอเร็วขอให้โอเล่ออก
Fuck Manchester United.
เย้
Mo Salah.
โอเค โอเค ไม่เป็นไร
อย่างไรก็ดีคงต้องติดตามกันต่อว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทนกับเสียงเรียกร้องให้ปลดโอเล่กุนนาร์โซลชาได้นานขนาดไหน แม้จะมีการต่อสัญญาออกไปทางนี้แฟนปีศาจแดงเองก็คงอยากได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้